อะไรนะลูกลิงหรือเปล่าใช่ดราก้อนหรือเปล่าวะ ใช่ดราก้อนหรือเปล่าวะ จะดูอะไรโน่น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  จ้าซิงเกิลเบเบ้ น่ะ เออโอ้ยโอ้ย จกตักคนอย่างอ่ะไหนทีวีก็หางหาง ไหนต้องทำยังไงเวลาเปิดทีวีหนูทำยังไงหรอทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้นี่นี่นี่ อ่ะ ซาซิงกับเบเบ้
เศร้าก่อน